เปิดใจดราม่าต่ายชุติมา สตอรี่แอปเปิลเป็นเหตุ นักแสดงสาวต่ายชุติมาออกมาชี้แจงแล้วกับภาพที่เป็นประเด็นดราม่าแอปเปิลสีแดงหนึ่งลูก พร้อมแคปชั่นว่า online is not real ความจริงรูปที่มีแคปชั่นต่ายไม่ได้โพสต์นะคะ และรูปแอปเปิลที่ต่ายนำมารีโพสต์ได้สื่อถึงสัจธรรมว่า รูปข้อความบนโลกออนไลน์นั้นต่างกับชีวิตจริง รบกวนลงข่าวที่ถูกต้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ล่าสุดต่ายชุติมาได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า ปกติเป็นคนชอบโพสต์คติคำคมหรือธรรมะต่างๆ ภาพแอปเปิลที่โพสต์ไปต้องการสื่อถึงสัจธรรมชีวิต แต่สุดท้ายก็ลบทิ้งเพราะเดี๋ยวคนเข้าใจผิด ตีความไปกันใหญ่ แต่สุดท้ายก็มีคนแคปได้ทันแล้วไปใส่แคปชั่นต่อ เราโพสต์ด้วยเจตนาที่ดีไม่ได้คิดอะไร แค่อยากให้ข้อคิดสอนใจ แต่ก็มีคนอคติโยงเป็นประเด็น ส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาใดๆกับแอปทักษอรยังพูดคุยกันปกติ ก็ได้ทักไปหาแล้วว่าอีกฝ่ายน่าจะเข้าใจ บางทีก็ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นประเด็น แต่เพราะโดนพาดหัวข่าวที่ไม่ถูกต้องก็โดนคนด่าทำไมไม่ตรวจสอบให้ดีก่อน ส่วนภาพที่ลูกสาวน้องพี่พิมพ์ไปเที่ยวทะเลกับทิมพิธา ตอนนั้นต่ายชี้แจงว่าไปกันสองคนพ่อลูก ซึ่งลูกสาวชอบการไปเที่ยวต่างจังหวัด ซึ่งทริปนี้เธอติดงานไม่สามารถไปร่วมได้